การทำการตลาดให้ดังให้ปังในกัมพูชา การทำการตลาดในกัมพูชานะคะ ตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าหนีไม่พ้นเรื่องของออนไลน์ค่ะ รู้ไหมคะเพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ มีเศรษฐีหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นจากการขายของบน Facebook จากการขายของบนออนไลน์ในประเทศกัมพูชาค่ะ และคนนั้นเป็นเศรษฐีที่ดังมากณยุคปัจจุบันนี้ทำให้หลาย ๆ คนนะคะที่อยู่ในประเทศกัมพูชา หรือทำให้หลาย ๆ คนที่เป็นคนกัมพูชาเองนะคะเริ่มหันมาสนใจการทำการตลาดออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องการขายของบน Facebook นะคะ เรื่องการไลฟ์บน Facebook เป็นสิ่งที่แม่ค้าชาวกัมพูชาทำกันเยอะมากเลยค่ะ และถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นนักธุรกิจไทยที่ต้องการจะพิชิตตลาดกัมพูชา พิชิตตลาดออนไลน์ในประเทศกัมพูชานะคะ บีมีหนึ่งเคล็ดลับที่จะเอามาฝากค่ะ นอกจากการที่คุณจะยิงโฆษณานะคะ จากประเทศไทยไปที่กัมพูชาแล้ว บีมแนะนำว่าอันนี้คือ insight นะคะ รู้มาว่าคุณสามารถไปจ้างให้เขาไลฟ์ได้ค่ะ ซึ่งการที่คุณไปจ้างคนกัมพูชาค่ะ มันจะมีเพจนะคะ ที่เขาจะรับรีวิวรับไลฟ์นะคะ การที่คุณไปจ้างเขาอะค่ะ มันจะมีฐานลูกค้าอยู่แล้วเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนแล้วแต่คนคนนั้นนะคะ แล้วแต่อินฟลูเอนเซอร์คนนั้น แล้วเขาก็จะไลฟ์ให้คุณ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง คุณจ้างเป็นรายอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเขาไลฟ์ทุกวันเลย แล้วคุณจะเห็นว่ายอดขายคุณโตขึ้นแน่นอน แน่นอนกว่าการที่คุณยิงโฆษณา Facebook เปล่าๆไปนะคะ เพราะว่าการไลฟ์โดยที่ใช้แม่ค้ากัมพูชาไลฟ์อะค่ะ มันจะได้ feeling มันจะส่งตรงถึงคนถึงผู้บริโภคมากกว่าค่ะ และทิปข้อที่สองนะคะ เมื่อกี้ที่พูดไปสำหรับ เอส เอ็ม อี นะคะ ถ้ามีงบน้อยคุณก็สามารถไปจ้างแม่ค้าชาวกัมพูชา หรือไปจ้างพวกอินฟลูเอนเซอร์พวก เค โอ แอล ไลฟ์ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นปลาขนาดกลาง คุณเป็น เอส เอ็ม อี ไซส์กลาง หรือคุณเป็น เอส เอ็ม อี ไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าคุณต้องการขายให้ดังปังและเปรี้ยงในกัมพูชาเลยนะคะ นอกจากเรื่องการตลาดออนไลน์แล้วรู้ไหมคะว่าคุณห้ามลืมการตลาดทางเรดิโอและการตลาดทางทีวีค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ การตลาดในออนไลน์ ถ้าเป็นออนไลน์ในกัมพูชานะคะ ส่วนมากจะอยู่ในตัวใจกลางเมืองถูกไหมคะ อยู่พนมเปญ แต่ถ้าหลุดออกไปจากพนมเปญแล้ว คนส่วนมากยังฟังวิทยุยังดูทีวีอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นปลาขนาดไซส์กลางอะถ้าคุณเป็นบริษัทไซส์กลางถึงไซส์ใหญ่นะคะ ลอง consider เช่ารายการวิทยุอ่าหรือซื้อ spot รายการวิทยุนะคะ มันจะได้ไปถึงคนที่ทั่วถึงและหลากหลายมากยิ่งขึ้น รวมถึงโฆษณาทีวีค่ะ คนกัมพูชายังเชื่อถือดาราอยู่นะคะ การที่มีดารามาถือสินค้า การที่มีดารามารีวิวของให้คุณนะคะ จะเป็น brand awareness ที่ได้ผลมากกว่าแค่การยิงโฆษณา Facebook One Way นะคะ เพราะฉะนั้นทิปวันนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่ฟังวิดีโอนี้อยู่นะคะ และถ้าสนใจอยากรู้เรื่องไหน อยากรู้หัวข้อไหนในประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะคะ ก็ inbox มาหาบีมได้ค่ะ และบีมจะหาคำตอบให้คุณค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ